สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแชร์สูตรการซักผ้าให้ขาวใหม่แบบง่ายๆ ใช้ได้ทั้งผ้าขาวและผ้าสี หรือว่าจะเป็นชุดนักเรียนถุงเท้าแบบนี้นะคะ ให้กลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ เราก็เตรียมเป็นผ้าที่สกปรกนะคะ หรือว่ามีรอยเปื้อนนะคะ ไปแช่หรือว่าไปเติมน้ำก่อนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็แช่ผ้าไว้สักพักหนึ่งนะคะนำสบู่แบบนี้นะคะ จะใช้เป็นสบู่แคร์ก็ได้ค่ะ เพราะว่าเขาจะไม่กัดผิวมือเราด้วยนะคะ และเขามีกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำสบู่นะคะ มาถูตรงบริเวณที่มีรอยเปื้อนนะคะ อ่า ค่อยๆถูให้ทั่วเลยค่ะ บริเวณไหนที่มีรอยเปื้อนนะคะ ก็ถูเยอะๆนะคะ อย่าเพิ่งขยี้หรือว่าอย่าเพิ่งซักค่ะ ถูให้ทั่วก่อนหลังจากนั้นนะคะ เราก็แช่น้ำทิ้งไว้แบบนี้ก่อนนะคะ ประมาณสักสิบนาทีหรือสิบห้านาทีก็ได้ค่ะ หลังจากครบเวลาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราค่อยมาขยี้นะคะ การที่เราขยี้เบาๆแบบนี้นะคะ รอยเปื้อนเขาก็จะหายออกไปค่ะ อันนี้สังเกตได้จากถุงเท้าคู่นี้นะคะ นี่นะคะ อ่า เดี๋ยวจะรีดดูให้ดูนะคะ ว่าจะรอยเปื้อนมันจะหายไปเลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ค่อยๆขยี้ผ้าให้ทั่วทุกผืน หรือผ้าเสื้อผ้าหรือถุงเท้าคู่ไหนนะคะ ที่มีรอยเปื้อนหนักๆ หรือว่าเยอะๆนะคะ แนะนำให้ให้เพิ่มเวลาผ้าทิ้งไว้นะคะ สังเกตว่าอีกสองข้างนี้จะมีความแตกต่างกันนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาขยี้แขนเสื้อกันเลยค่ะ อ่ะ นี่นะคะ ขยี้แค่สองครั้งนะคะ แล้วก็รูดแบบนี้จะสังเกตได้ว่ามันจะมีน้ำสีดำๆออกมาเลยนะคะ เราก็ล้างผ้าได้เลยค่ะ สำหรับใครที่จะแช่เป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ ก็สามารถล้างออกประมาณสักสองครั้งนะคะ และก็สามารถแช่เป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มได้เลยค่ะ ผ้าเราก็จะขาวใสแล้วก็มีความหอมด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาล้างผ้ากันดูเลยค่ะ นี่นะคะ จะสังเกตได้ว่ารอยเปื้อนนะคะ เขาก็จะหายจะหมดออกไปเลยนะคะ สำหรับถุงเท้าคู่นี้นะคะ เขาจะมีรอยเปื้อนหมึกนะคะ ให้สังเกตว่าตัวรอยเปื้อนหมึกนะคะ เขาจะมีแบบจางๆมากๆเลยนะคะ เราก็สามารถขยี้ซ้ำได้เลยค่ะ จะแทบมองไม่เห็นเลยนะคะเกตจะสังเกตได้ว่าถุงเท้าคู่นี้นะคะ จะมีความแบบขาวใหม่ยิ่งขึ้นเลยนะคะ จะเหมือนถุงเท้าใหม่เลยค่ะ นี่นะคะ คู่จะเป็นข้างที่เปื้อนหมึกมานะคะ คราบหมึกก็จะหายไปด้วยค่ะ ลองมาทำสูตรนี้ได้เลยนะคะ ใช้แค่สบู่หนึ่งก้อนเองค่ะ และสูตรนี้จะทำให้ผ้าขาวใหม่และมีความหอมไม่กัดผิวมือด้วยค่ะสำหรับใครที่กำลังมีปัญหาเรื่องผ้าเปื้อนนะคะ และเวลามาซักมือค่ะ ไม่อยากให้แสบมือก็สามารถมาลองทำสูตรนี้ดูค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็สามารถแชร์และแบ่งปันสูตรนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ